เกาหลีเหนือประกาศวันนี้ประสบความสำเร็จในการทดสอบอาวุธครั้งแรกนับตั้งแต่ซัมมิตระหว่างคิมจองอึนกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ประเทศเวียดนามและก่อนซัมมิตระหว่างคิมกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียที่คาดว่าจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับขณะเดียวกันเกาหลีเหนือประกาศวันนี้ว่าไม่ต้องการเจรจากับไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอีกต่อไปโดยโทษปอมเปโอว่าเป็นผู้ทำให้โต๊ะเจรจายุ่งเหยิงครับ สำนักข่าวของเกาหลีเหนือรายงานวันนี้ว่าคิมจองอึนผู้นำสูงสุดได้ชมการทดสอบอาวุธนำวิถีทางยุทธศาสตร์ที่สามารถติดตั้งหัวรบอันทรงพลังได้
경의하는 최고령도자 김정은 동지께서 신형 전술 유도무기 사격 시험을 지도하시었습니다.
แต่ไม่ได้เปิดเผยภาพของคิมหรือภาพของอาวุธดังกล่าวครับโดยผู้เชี่ยวชาญคาดว่าน่าจะหมายถึงอาวุธพิสัยใกล้ที่สามารถยิงจากทางบก
경의하는 최고령도자 동지께서는 신형 전술 유도무기를 돌아보시면서 국방과학원의 관제일꾼들로부터
ทางน้ำและทางอากาศได้
무기 체계 구성과 운용 방식에 대한
ไม่ใช่ ขีปนาวุธข้ามทวีปที่เป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐครับ
해설을 들으시었습니다.
ในวันเดียวกันเกาหลีเหนือรายงานอ้างคำกล่าวของนายกวานจองกันเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศที่ดูแลกิจการเกี่ยวกับสหรัฐว่าไม่มีใครสามารถทำนายสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีได้ตราบใดที่สหรัฐยังไม่ยอมละทิ้งต้นต่อที่ทำให้เกาหลีเหนือต้องพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ตั้งแต่แรกและการเจรจาระหว่างสองประเทศมักผิดพลาดไปหมดเมื่อใดก็ตามที่ไมค์ปอมเปโอเข้ามายุ่งดังนั้นเขาจึงหวังว่าในการเจรจาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตสหรัฐจะเลือกบุคคลอื่นที่มีความระมัดระวังและมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าปอมเปโอครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคิมจองอึนขีดเส้นตายให้สหรัฐเปลี่ยนพฤติกรรมจนถึงสิ้นปีนี้แต่ปอมเปโอซึ่งเคยให้การกับสภาคองเกรสสนับสนุนการเรียกคิมว่าทรราชตอบโต้ว่าฝ่ายเกาหลีเหนือต่างหากที่ต้องแสดงให้สหรัฐเห็นถึงความคืบหน้าในการปลดนิวเคลียร์ที่เป็นรูปธรรมครับ เมื่อวานนี้สถานีโทรทัศน์ฟูจิทีวีของญี่ปุ่นเผยแพร่ภาพของนายคิมชางซอนผู้ทำหน้าที่พ่อบ้านของคิมจองอึนขณะกำลังตรวจตราบริเวณสถานีรถไฟในเมืองวลาดิวอสต็อกทางภาคตะวันออกของประเทศรัสเซียตอกย้ำกระแสข่าวที่ว่าผู้นำเกาหลีเหนือเตรียมพบกับประธานาธิบดีปูตินในสัปดาห์หน้าขณะที่สหรัฐได้ส่งผู้แทนพิเศษด้านกิจการเกาหลีเหนือเยือนกรุงมอสโกเมื่อต้นสัปดาห์นี้ครับ